โอเค สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ZTN.X กันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็กลับมากับเกม Mortal Kombat 1 นะครับผม ซึ่งวันนี้ก็เข้า EP ที่6หรือ 7 นี่แหละนะฮะ ก็ช่างมันเถอะนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาเล่นตัวละคร Liu Kang หรือ Liu Kang ที่มีคนขอเข้ามาแล้วกันนะครับ แล้วก็มาเล่นในโหมด Tower ในระดับ Novice เนาะ
Liu Kang.
เดี๋ยวผมหยิบไปคู่กับ คงลาวดีกว่า
Kung Lao.
คือในภาคนี้เนี่ยเขาอาจจะไม่ใช่ เพื่อนสนิทกันแล้วนะครับผม แต่ว่า ไทม์ไลน์ ที่แล้วเนี่ยพี่แกเป็นเพื่อนสนิทกันไง มา ก็ผมก็ได้มีการไปซักซ้อมมาบ้างเลยนะครับผม ซึ่งก็เป็นตัวที่เล่นสนุกนะครับ เป็นภาคนี้เนี่ยเป็นภาคแรกนะที่ผมเล่นคองลาวปกติผมไม่ค่อยเล่นพี่แกนะครับ
Round one.
ไม่ค่อยชอบการกดปุ่มเท่าไหร่ มา โอ้โห เดี๋ยวขอ warm ก่อนนะ โอเคมาเข้าท่าละไปเข้าทางละ มาวอร์มมาก่อนนะฮะ
I am the chosen one.
Round two, fight.
โอ้โหโอ้สตัน เฮ้ยโอ้โหกระสุนไม่ติด โอเค
Finish her.
ไม่ค่อยใช้คอมโบนะฮะ ฟินิชกด SADL กดระยะใกล้นะครับผม มา ท่าเท่มากเลยอะ โหดมาก
Fatality. Liu Kang wins.
มา เจอคู่หูคู่ซี ภาคนี้นี่ไรเดนกับคองลาวนี่เป็นเพื่อนกัน เลยนะฮะคู่หูคู่ซีเลย
Round one, fight.
โอ้โหไม่ติด อุ้ยโอ้โหจับเลย จับเลย
I am the chosen one.
Round two, fight!
อืม อุ้ย
Finish him.
มาจับมาแล้วกัน
Liu Kang wins.
เท่จริงเลย The Elder God นะฮะ
Round one, fight!
มิลลีนา ติดมุม จับอย่างเดียวฮะ
My patience wears thin.
Round two, fight!
โอ้โหโอ้โหโดนรัวๆ
Finish.
ขอหน่อยแม่นาง
Fatality. Liu Kang wins.
ลุยต่อฮะ รานสั้นครับผม ดีเมนี่ผมอาจจะได้มีคลิปต่อไปนะครับผมถ้าเกิดมีใครขอตัวอะไรเข้ามาเนาะ
You battle the god of fire.
Round two, fight!
กำลังสู้กับถ้วยแมงไฟด้วย ถ้าหากินได้ท่าเนี่ยบอกเลย อุ๊ย โอ้ย โอ้ย
Finish her! Liu Kang wins.
มา
Round one, fight!
เฮ้ยโอ้โหคอมโบหลุด อุ้ย ติดมุม โอ้โห จับกลับ โอ้จะขัดท่า โอ้จับไปอยู่นั่น มา อุ้ยโอ้โหกดผิดอะ จับไปหลายรอบเว้ย มา <laughs> เอาผักกันจับมาเอาเข้ามาเอาเข้าไป
This won't end well for you.
Round two, fight!
อุ้ย โอ้ย อืม อืม <laughs> เอาดิไอ้แก่แล้วมันแก่แล้วมันแก่แล้ว กัน กันได้น้อง กันได้น้อง มาสักหน่อย
Finish him. Fatality. Liu Kang wins. Round one, fight.
โอ้โหชอบทางโบรุษอ่ะ อืม
Have you no more? How easily you were corrupted.
Round two, fight.
อุ้ย มาน้อง ตับเดียวเลยวะ โอ้ยยังไม่ใช้ทะเลนี่หว่าตาเอ็กซเรย์ก่อนแล้วกัน ถ้าปิด มา นี่ผมยอมโดนนะนี่ผมยอมโดนนะ คือนึกได้ว่าคลิปนี้ไม่ใช้ทะเล อือหือ คือท่าเสด็จมันเท่มากแต่ไม่ได้ใช้เลยตอนเนี้ย
My loyal partner had warned me. Reclaiming my power as Keeper of Time might have unforeseen consequences. In this, as in most things, he proved prescient. The process I had undergone did irreparable harm to my body. Taking back my power had cost me my immortality. While my lifespan would still stretch across eons, I would one day perish. And if the war with Titan Shang Tsung taught me anything, it is that this timeline is not safe without a protector. Yet I had never given thought to choosing a successor. Who is it that could replace me and protect my new era? The answer, of course, is Geras. Tireless and meticulous, he is perfectly suited to be entrusted with this grave duty. And no one knows better the temptations of the hourglass. I have no doubt he will be above them.
โอเคนะผมก็จบไปแล้วนะครับผมกับ Mortal Kombat นะครับผมกับตัวละคร Liu Kang หรือ Liu Kang นะครับผม ก็เป็นไงกันบ้างนะผมก็จบไวนิดนึงนะฮะไม่รู้ว่าจบไวหรือเปล่า โอเคก็เป็นตัวที่เล่นได้สนุกดีนะฮะภาคนี้ปกตินะภาค 9 ภาค 10 ภาค 11 เนี่ยผมจะไม่เล่นพี่แกเลยแต่ว่าภาคนี้คือแบบมันเท่เกินนะก็เลยเล่นซะหน่อย แล้วก็เป็นภาคที่ท่าเนี่ยถูกใจผมมากแล้วก็กดไม่ยากเลยนะครับผม ถึงผมจะรีดคอมโบได้ไม่แรงเท่าตัวอื่นหรือฉาบฉวยมันคนอื่นก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าผมไม่ค่อยเล่นพี่แกมากนะฮะเพิ่งมาเริ่มเล่นภาคนี้ ก็ถ้าอยากให้ผมเล่นตัวอะไรก็คอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะครับผมแล้วผมจะรีบเล่นให้ดูรีบฝึกนะครับผมแล้วก็คลิปต่อไปนะครับผมน่าจะลงเป็นเกม VR นะครับผมเดี๋ยวดูก่อนว่าจะลงเป็นเกมอะไรนะครับ แล้วก็จะเป็น Body Roll 4 นะครับผมตอนนี้ก็เล่นอยู่ 3 เกมเนาะก็สามารถขอนะครับได้ผมอยากให้เล่นเกมอะไรเพิ่มหรือเล่นตัวอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้ก็บ๊ายบาย
Some say we could be defeated. I'ma call it Kenshi. We ain't ever seen it. Hit you with an X-ray. Real orthopedic. Now it's time to take your spine out. You ain't gon' need it.